มันปูลูเป้ วันนี้นะเรามีแขกรับเชิญพิเศษ นี่ วันนี้ให้เพื่อนมาทำอาหารให้ นั่นก็คือเมนู
กุ้งทอดพริกเกลือนะคะ
ใช่ เป็นกุ้งแม่น้ำวันนี้เราจะมากินกัน สองกิโล โอ้โห ทุกคน
มันจะมี
หัวแดงมาก มันเรียกว่าอะไร มันกุ้งใช่ไหม
อ่ามันจะคือไข่กุ้งข้างบนเนี่ย
นี่
ใช่
แล้ววันนี้
อือหือ
เจ๊พิมพ์นะทำแบบน้ำจิ้มมาให้ด้วย
อร่อย
คล้ายๆซีฟู้ดเนาะแต่เป็นของ ชาวระยองพริกก็จะแบบ ไม่ค่อยละเอียด
อือหือ อือหืออร่อย อืมอร่อยอ่ะ
อ่ะ
อืม
อืม ไข่อร่อยอะหัว ดังกรอบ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 
อืม มาค่ะทุกคน
ขอจิ้มน้ำจิ้มหน่อย ขอกินแบบยัง
อืม
จิ้มน้ำจิ้มหน่อย
อืมเนื้อกรอบมาก
อืม
อืม ดีอะ
เดี๋ยว
ดี
เดี๋ยว เราจะบอกวิธีทำไว้ในคลิปนะ เอาฝากช่องหน่อย
ฝากช่องนะคะฝากช่อง Life by Style Pimmy ไว้ด้วยนะคะ
โอ้โห
เยิ้มเยิ้ม
อืม นี่ ขอจิ้มน้ำจิ้มหน่อยนะ
อื้อหือ
ทุกคนดู
อร่อย อืม
มัน
แดงนะอื้อหือเยิ้มๆนะจ๊ะ เยิ้มๆนะจ๊ะหิวๆกันนะคะ อื้อหือ
ทุกคนมันมีไข่ตรงนี้ด้วยนะ กินได้ กรอบมาก อืม อืม กรอบเปลือกกรอบมาก กินข้าวนะ กินกับข้าวได้นะทุกคน กินกับข้าวได้นะ อืม อืมน้ำจิ้มแซ่บมาก นี่ตามจิ้ม
น้ำจิ้มสูตรระยองนะจ๊ะ
น้ำจิ้มราดข้าวเข้าไปเลย
ระยอง
ราดไปเลยแบบนี้ อร่อย
ฟิน
สองกิโล
คนดูอะไรนี่ เห็นไหมคะ อืม ต้องกินแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็มาจิ้มน้ำจิ้ม
พริกกระเทียม นี่ นี่ โอ้โห มันอร่อยแบบอร่อยถึงเปลือกอะ นี่ไม่ได้อวยเพื่อนตัวเองนะ ดูดิ โห
อือหือ แน่นมากอะ
ไปซื้อมาทำเองง่ายๆได้เลย
ไข่แน่น
โลไม่กี่ร้อยเนาะ
โลละ
สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบบาท
อืม จิ้ม
หัวมันมันทุกตัวเลยอะมันมันไข่อะ
จิ้มจิ้ม จิ้ม พริก จิ้มน้ำจิ้ม แล้วนี่ ดู อืม
หืม
อืม ลองเลือกที่เป็นแบบหัวนี่ใช่ไหม
หัวมันแก้ว
อืม
ใช่ อือหือ
แล้วก็กินเข้าไปเลย ทั้งตัว
อืม อือหือ
เพื่อนอิ่มแล้ว เราต้องสู้ กินต่อ ว้าย
บาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดังแน่คลิปเนี้ยมึงเชื่อกูหลายจึงแล้วเกิน
โอ้ย อิ่มแล้วทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้า บายบาย เอ้ย อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ